คุณผู้ชมคะด้านหนึ่งอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายก็ต้องการพัฒนาเมืองให้ทันสมัยมากขึ้นแต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องการที่จะรักษาวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมผู้คนที่นั่นปรับตัวอย่างไรติดตามจากนักข่าวพลเมืองกับคุณวิรดาแซ่ลิมค่ะ
พูดถึงเมืองเชียงแสนทุกวันนี้เราอาจเห็นภาพการเกิดขึ้นของโครงการต่างๆที่มุ่งเน้นด้านเศรษฐกิจจากเมืองประวัติศาสตร์กลายเป็นเมืองศูนย์กลางการค้าในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงตอนบนแต่ว่าวิถีชีวิตของชาวเชียงแสนยังคงผูกพันกับประวัติศาสตร์ที่สืบทอดกันมาค่ะสะท้อนผ่านประตูป่าสักโบราณสถานที่มีคุณค่าทางจิตใจต่อคนในพื้นที่ติดตามเรื่องนี้กับนักข่าวพลเมืองสำนักศิลปากรที่แปดเชียงใหม่ค่ะ
เสียงแตรจากรถที่ผ่านไปมา ดังไปทั่วประตูเมืองเชียงแสน แสดงถึงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมือง ผมจะพาท่านไปรู้จักกับประตูป่าสัก ประตูที่มีความสำคัญของเมืองเชียงแสน ซึ่งหากมองในมุมมองของคนภายนอก สถานที่แห่งนี้คือโบราณสถานของชาติ แต่ในทางกลับกัน หากมองในมุมมองของชาวเชียงแสน พื้นที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำชุมชน
แต่เมื่อก่อนมันก็บ่บ่บ่สมบูรณ์เหมือนอี้ แล้วเปิ้นมาขุดแต่งแล้วก็เปิ้นมาบูรณะ แต่มันก็เห็นรูปร่างแบบเอี้ย
ครับ
ตั้งลุ่มมันน่ะ
แต่แต่สภาพนี้ดีขึ้นมาครับ
อืม ตอนนี้มันดีขึ้นมา
และนักโบราณคดีจากสำนักศิลปากรที่ แปด เชียงใหม่ ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างประตูป่าสักแห่งนี้
ความเป็นมาของประตูป้อมประตูป่าสักนะคะ ก็น่าจะสร้างขึ้นพร้อมกับกำแพงเมือง อาจจะสร้างขึ้นในสมัยที่พญาแสนภูสร้างกำแพงเมืองนะคะ แล้วก็มีการใช้งานต่อเนื่องมา แล้วก็มีการบูรณะให้แข็งแรงมั่นคง แต่ว่าอย่างที่เราเห็นเนี่ยอาจจะมีการบูรณะครั้งสุดท้ายในสมัยที่พม่าเข้ามาปกครองแล้ว
ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี พื้นที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อประตูป่าสัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพนับถือของชาวเมืองเชียงแสนและชาวบ้านบริเวณใกล้เคียง
ใครที่ที่ไหนที่ไหนก็มาแวะไหว้หมดเลยเจ้า ที่ที่เขาตั้งใจที่จะมานะ
อ๋อครับ
เออมาไหว้มาสามาขอมาอย่างมาบนมาอย่างนี้นะเออมาแบบมาบนนี่หมายความว่าคือกิจการอะไรอย่างมันรุ่งเรืองอย่างเนี้ย
อ๋อส่วนมากให้ขอการเกี่ยวกับกิจการ
อืม ขออืมขอขอจะเอาถ้าถ้ามันสำเร็จแล้ว จะเอาไก่เอาหมูอย่างมาถวายเปิ้นเนี่ย
อีกมุมหนึ่ง ชาวบ้านเชื่อกันว่า ไม่ควรนำศพผ่านหน้าศาลเจ้าพ่อประตูป่าสัก เพราะจะทำให้คนในหมู่บ้านล้มตายโดยไม่ทราบสาเหตุต่อๆกัน
ถ้าเปิ่นมีศพอีเนาะถ้ามีศพเข้าเข้าในเมืองคนเชียงแสนตายเปิ่นจะบ่เอาผ่านเข้าไปในในในผ่านหน้าที่ศาลเจ้าป่อเนาะถ้าเข้าไปตังในฮะเนี่ยมันจะมีคนตายนัก
เรื่อง การอยู่ร่วมกันนะครับของ โบราณสถานกับกับสิ่งที่เป็นอาคารหรือสิ่งก่อสร้างสมัยใหม่ โบราณสถานเนี่ย คืออยู่โดยปราศจากคนเลยเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนเหมือนสิ่งที่ก่อสร้างใหม่ก็ให้เกียรติสิ่งที่ก่อสร้างที่มีมาแต่เดิมตัวประชาชนที่เข้าไปใช้งานในพื้นที่ใช่ไหมครับไปเคารพสักการะก็ต้องไม่ทำ ไม่ทำ เรียกอะไรไม่ทำกิจกรรมที่มันจะเป็นการทำลายใช่ไหมไม่ปีนป่ายไม่ไป ทำอะไรอะทำให้มันเกิดความเสียหาย
ประตูป่าสักถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ไม่ว่าจะมีความสำคัญในสถานะไหนก็ตามแต่ ล้วนเป็นสมบัติของประชาชนทุกคน สามารถใช้ร่วมกันภายใต้กฎระเบียบซึ่งกันและกัน อาจจะนำมาสู่การรักษามรดกทางวัฒนธรรม ณ ที่แห่งนี้ให้คงอยู่สืบไป
การเปลี่ยนแปลงของเมืองที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นว่าเมืองเชียงแสนเองก็กำลังเจอกับโจทย์เดียวกันกับหลายๆชุมชนค่ะนั่นก็คือการหาสมดุลระหว่างการสืบทอดและอนุรักษ์สิ่งเก่ากับการตั้งรับสิ่งใหม่ที่เข้ามาคุณผู้ชมเองก็สามารถสื่อสารเรื่องราวรอบตัวมาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณค่ะ